ในช่วงนี้นะครับกับรายการชัดเชนเปลี่ยนชีวิตนะครับช่วงที่แล้วนะครับรรบรู้เรื่องราวนะฮะการดําเนินชีวิตนะครับของท่านดรสมชายหัตถิรล,ลหาไปแล้วนะครับในช่วงนี้นะครับผู้ชมที่กําลังรับชมรายการของเราอยู่กับการทรําธุรกิจกับ j o ยแอนคอร์คอร์เปอเรชั่นทำอย่างไรให้ประสบความสําเร็จและที่สําคัญนะครับหลายคนสงสัยกับผลิตภัณฑ์ยาน้ําสมุนไพย,ยงเหิงเรื่องราวเป็นอย่างไรที่มาที่ไปเป็นอย่างไรและที่สําคัญครับแผนการตลาด ที่จะทาให้ทุกคนประสบความสําเร็จได้ในช่วงนี้นะครับเราพูดคุยกับท่านนเตรสมชายกันต่อดีกว่านะครับท่านตเตอร์ครับหลายคนชื่นชอบแล้วก็เรียกได้ว่ายาน้ํามสมุนไพรยงเหิงนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้วก็ทําให้หลายคนประสบความสําเร็จกับการทำธุรกิจต,ตรงนี้ขอย้อนถามนิดนึงว่ายาน้ํามสมุนไพรยงเหงิงมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับครับก็ต้องพูดให้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ย ดำเนินมาแล้วก็ประจวบเหมาะเ,เหมือนกับว่าเวลาที่ผมเรียนเมื่อคู่ที่บอกว่าเรียนแล้วก็ไปเรียนช่างแล้วก็มางานทํางานรับเหมาหพอรับเหมาก็พัฒนามาสร้างบ้านจัดสรรคแล้วก็ทํางานต่อๆมานะครับแต่ช่วงจังหวะที่ไปทํางานบ้านจัดสรรรับเหมาก็ไปเจอบุคคลท่านหนึ่งครับผมก็ไปเจอผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งท่านก็ได้กรุณานะครับก็บอกว่ามีสูตรยาหนึ่งเนี่ย นะครับสามารถที่จะรักษาคนได้แต่ปัญหาก็คือว่ามันเป็นแค่สูตรนะยังไม่สามารถเอามาขึ้นทะเบียนยังไม่สามารถมาพัฒนาขนาดมาเป็นยาได้ลองเอาไปดูซิมีแค่สูตรไปทําได้อย่างไรคือให้แต่สูตรมาให้สูตรมาครับผมผมก็ลองเอาสูตรมาดูว่าเอ๊ะมันจะพัฒนาได้อย่างไรก็เริ่มไปศึกษาครับศึกษาแล้วก็ลองทํากระบวนการจนกระทั่งออกมาเป็นยาอก็ด้วยเหตุผลที่ว่าเราเป็นคนที่ ชอบเรียนรู้นะครับพอได้เรียนรู้ได้พัฒนาจนกระทั่งขึ้นทะเบียนออกมาเป็นยาแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้ทอะไรครับก็ยังแค่แนะนําให้คนดื่มเอาไปขายตามห้างบ้างอะไรบ้างเอมันก็คนก็ติดใช้ได้ดีก็น่าจะได้ผลอก็มีเซ็ก์ตอบรับกลับมาจวกบออีกแหละก็มีคนมาหาแล้วก็บอกว่าอยากชวนมาทําเป็นช่องทาง MLM ฮเพอคนมาชวนมาชักจูงให้ไปทําครับ ก็ไม่เป็นไรนี่มันไม่ไม่มีอะไรเสียหายก็ลองดูครับแต่พอเราเล่นลองแล้วเนี่ยก็ด้ว่ความเปคนที่ชอบเรียนรู้ชอบศึกษาครับก็ไหนๆเข้ามาแล้วก็ขอเรียนรู้ซิว่ามันเป็นยังไงก็ค้นพบอีกว่าถ้าจะทำขายตรงแล้วเนี่ยจะให้ได้ผลต้องปรับปรุงพิธีการต้องพัฒนารูปแบบไม่ใช่เป็นขายตรงอย่างที่เราเป็นหรือทีเขาเป็นคทำแซ่ทำสิ่งที่มัน ให้เปเค,ความ,มแตกต่างนะครับสร้างให้เป็นความแตกต่างแล้วก็ค้นพบว่าความแตกต่างที่เราจะทำเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ที่ทำให้ผู้คนเนี่ยประสบผลได้จริงมาถึงทางจอยคอยดีกว่านะฮะท่านสมชายครับว่าในสคูนี้ก็เป็นกระบวนการเรื่องของโยงเหิงไปละนะฮะที่เรียกได้ว่าหลายคนประทับใจนะฮะแผนการตลาดนะครับที่เรียกได้ว่าทำให้คนหลายล้านคนประสบความสำเร็จได้จนถึงวันนี้ ก็เป็นกระบวนการทาการเรียนรู้และความคิดอีกเหมือนกันครับถูกต้องเลยครับ,รบเพราะว่าสิ่งที่เราไม่รู้มาก่อนเนี่ยไม่ดีเท่ากับเข้าไปรู้อพอเราได้รู้รู้ถึงรา,ากฐานรู้ถึงความต้องการครับที่ผมพูดตอนต้นว่าถ้าเราไม่เจ็บเราคงไม่ได้อเอาเวลาที่ผมศึกษาว่าอะไรคือ,อคําถามอะไรคือโจทย์ที่ผมต้องแก้เนี่ยผมต้องไปดูก่อนว่าอะไรคือปัญหา แล้วเมื่อเรารู้ว่าปัญหาของ MLM คืออะไรครับก็เป็นคําตอบเหมือนกันว่าถ้าวันนี้จะแก้ปัญหาของ MLM ได้ต้องหาวิธีการที่มีเครื่องมือ,อมที่จะแก้ปัญหาไม่ให้ปัญหาของ MLM นั้นเป็นปัญหาต่อไปครับเช่นยกตัวอย่างว่าเราไปค้นหาว่าถ้าคนไม่สาเร็จ MLM เนี่ยเพราะอะไรเราค้นพบว่าอาะไรเขาไม่สามารถเข้าใจในระบบได้ครับ เราก็ต้องมีอะไรที่ทําให้เขาเข้าใจก็ต้องมีระบบออนไลน์ออนนไล์ <Online. S 2> การนําเสนอข้อมูลที่ทําให้เข้าถึงข้อมูลครับแล้วการให้ข้อมูลที่ถูกต้องที่ทําให้คนไม่สามารถไปอ,อธิบายโดยยากแล้วก็บอกโดยถูกต้องอยกตัวอย่างนี้นะครับ,รบหรือถ้าบอกว่าเอ๊ขายตรงจะมีปัญหามากเลยถ้าเกิดมีสินค้าไม่กี่รายการแล้วเวลาไปชวนคนก็อาจจะทําให้คนเนี่ยนะครับรู้สึกถึง สิ่งที่เป็นความยากท่านจะต้องไปนําเสนอต่อเพราะว่ามันขายสิ่งที่คนอาจจะไม่ต้องการครับพอเราเอาสิ่งที่มันเป็นการเติมเต็มแก้ปัญหานี้โดยการบอกว่ามีสินค้าหลากหลายนะมันก็มีสินค้าหลากหลายนับหมื่นรายการเข้ามามันก็แกนแก้ปัญหาได้ว่าเอาะถ้าต่อไปนี้ไปชวนคนคมไม่ต้องบอกว่าเรามีสินค้าไม่กี่รายการมันก็เป็นการแก้ปัญหาด้วยหรือถ้าบอกว่า ขายตรงมักจะมีความไม่สะดวกนะเวลาชวนคนแล้วจะไปรู้ไปซื้อที่ไหนครับแล้วก็ออกแบบระบบ e wallet ให้มันออนไลน์จะสามารถเบิกสินค้าที่ไหนก็ได้ครับผมถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันก็ทําให้ง่ายต่อการทําธุรกิจใช่ไหมครับก็แก้ปัญหาความไม่สะดวกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาพูดกันว่าวันนี้สิ่งที่ผมค้นพบก็คือการออกแบบขายตรงสะดวกซื้อที่มันมีสินค้าหลากหลายเนี่ยแล้ก็เป็นความสะดวกจากระบบออนไลน์ที่มีระบบ e wallet ไม่ใช่ว่าเขาแค่เอาของไปขายเท่านั้นเขาเอาของมาขายก็ได้เข้าหลงก็ได้ครับผมไม่เปิดร้านก็ได้เปิดร้านก็ได้อ่านะครับหรือว่าแม้แต่ว่าการชวนเขามาทาธุรกิจเอาสินค้าไปขายมาบริโภคให้บริการลักษณะเติมเงินครับต่างๆเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้คือเราจะสามารถเอาเรื่องของวงงานบริการและสินค้ามารวมกันครับที่ทําให้ระบบเนี่ยมันมีศักยภาพในการใช้เป็นตัวขยายธุรกิจ ทำให้เขาเป็นเจ้าของธุรกิจทําให้เขาไปบอกต่อทําให้เขาสร้างเครือข่ายอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเพราะฉะนั้นความรู้สึกคนที่เข้ามาเนี่ยเขารู้สึกได้เลยว่ามันเป็นการเข้ามาทําธุรกิจด้วยความรู้สึกว่านี่คือธุรกิจของเขาอนี่คือเหมือนเหมือนเหมือนเขาเป็นเจ้าของธุรกิจถูกต้องครับเพราะมนุษย์เราเนี่ยพูดง่ายเลยนะว่าวันนี้เนี่ย ถ้าจะไปหาความมั่นคงในอาชีพมันยากที่จะหาความมั่นคงในอนาคตด้วยนะเพราะว่าต่อไปอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับพอถึงเวลามู่ช่วงชีวิตเวลาของเขาเนี่ยอาชีพนั้นเนี่ยเรียกว่ามีช่วงวงจรชีวิตมีไลฟ์ไซเคิลพอถึงจุดๆหนึ่งมันก็จบไปใช่ครับเช่นพนักงานทํางานถึงระดับหนึ่งพอวัยอายุงานมากขึ้นก็หมดประสิทธิภาพด้อยลงเขาก็คงต้องเลี้ยงออฟเวลาครับหมดเวลาดาราสวยก็คงไม่สวยตลอดใช่ครับก็คงจะหมดเวลาเหมือนกันงั้นทุกอย่างมันมีขึ้นและมีลงครับ ความสามารถคนเรามีขึ้นแลวมีลงแต่ระบบถ้าเราสร้างระบบที่ทําให้มันมีการขยายตัวแล้วทุกคนผูกดยงกันด้วยระบบครับระบบจะช่วยขับเคลื่อนที่ทําให้เขามั่นคงในอาชีพได้แค่นี้จอห์นคอยก็เลยสร้างระบบสร้างระบบที่ทําให้ทุกคนมีเครื่องมือเหมือนเป็นเครื่องมือนะครับในการขับเคลื่อนทําให้เขาสมดุลไม่ยากเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะพูดได้ไหมครับว่าจอห์นคอยคอร์ปอเรชันมีจุดเด่นที่นําหน้าด้วยเรื่องของระบบ ในการที่เป็นเครื่องมือเป็นมือไม้นี่แหละที่จะทาให้หลายคนเนี่ยทำธุรก,กิจเราก็ประสบความสําเร็จได้ง่ายขึ้นคือถ้าบอกว่าวันนี้คนสืบสําเร็จเนี่ยแล้วก็ความมั่นคงของคนเราจะเกิดเนี่ยถ้าเราไปทําอาชีพอื่นอาจจะไม่มั่นคงเพราะไปขึ้นอยู่กับคนอืน่นใช่ครับแต่ถ้าวันนี้เรานึกถึงว่าต่อไปการแข่งขันที่มากขึ้นเนี่ยคนจะเลือกอาชีพอะไรที่มั่นคงต้องเป็นอาชีพที่เขาต้องเป็นเจ้าของต้องเป็นเจ้าของใช่ครับและทีนี้ถ้าคนบอกจะมาเป็นเจ้าของเนี่ยไหนจะต้องเงินทุนสินค้าครับ ระบบเทคโนโลยีนะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนไม่มีทางที่จะสามารถมีสิ่งเหล่านี้ได้เหมือนกันแล้วก็ไม่สามารถแข่งขันได้กับตลาดนั่นสิ่งเดียวก็คือว่าเขาต้องหาเครื่องมือที่ทําให้เขาเนี่ยไม่ต้องลงทุนมากลงทุนน้อยความสามารถเขาทําได้เพราะว่ามันอาศัยความสามารถคนอื่นด้วยครับแล้วก็ระบบสินค้าที่มีสินค้าหลากหลายด้วยเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้คือเครื่องมือที่ทําให้เขารู้สึกได้ว่า นี่คือการลงทุนที่เข้ามาจับจองเป็นเจ้าของอาชีพเป็นเจ้าของธุรกิจมไม่ใช่แค่ว่าทําธุรกิจโดยการเป็นเจ้าของอาชีพที่เขาทำ uh huh. แบบชั่วคราวนะใช่ครับมันเป็นธุรกิจตลอดไปวันนี้ครับจอยแอนคอยเข้าก้าวเข้าสู่ปีที่12ประสบความสําเร็จเป็นอย่างมากนะครับหลายต่อหลายคนคนหลายล้านคนเริ่มที่จะจบประสบความสำเร็จมากขึ้นหลายคนกําลังบอกว่าถ้าวันนี้เรากำลังจะเริ่มนับหนึ่งจะประสบความสําเร็จหรือไม่ครับ ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องอยากนะครับแ uh ่ huh. ผมได้พูดไปแล้วว่าวันนี้ความสําเร็จของผู้คนเนี่ยต้องมาจากความมุ่งมั่นความขยันและความอดทนในแต่และช่วงจวังหวะชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับถ้าวันนี้นะครับเราจะมีอายุมาผ่านมา3า4สิบคี่สิบห้าสิบแต่เรายังหาคําตอบไม่ได้ว่าเราสําเร็จอะไรบ้าง uh huh. าอะไรครับนับหนึ่งคนเราเนี่ยจะพาอะไรกันแล้วแต่นะครับจะกี่รอนกี่หนาวกี่ ปัญหาก็แล้วแต่ฮแต่สิ่งเหล่านั้นคือประสบการณ์ชีวิตอใช่ครับที่ทําให้เราตัดสินใจได้ว่าสิ่งที่เรากาลังจะเลือกใหม่เนี่ยมันสามารถทําให้เรามีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ถ้าเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้สามารถทําให้เราเปลี่ยนแปลงได้ครับก็ไม่สายครับที่จะเริ่มต้นตรงนี้แหละครับที่ผมภูมิใจเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องบอกว่าวันนี้สิ่งที่เราคิดเนี่ยครับเป็นการเปิดโอกาสเป็นการสร้างโอกาสถ้าพูดว่าคนหนึ่งคนเปลี่ยนแปลงอย่างไร สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างทําอะไรได้บ้างครับถ้าวันนี้คนหนึ่งคนเปลี่ยนแปลงแล้วท่านเป็นคนหนึ่งคนที่เปลี่ยนแปลงสามารถไปเปลี่ยนคนอีกนับล้านคนได้เหมือนที่ผมกําลังทำเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าสิ่งที่เราทําเนี่ยนะครับเป็นความภูมิใจครับเพราะว่าระบบที่ผมออกแบบมานี้เนี่ยโดยหลักใหญ่ๆแล้ววัตถุประสงค์หลักที่ออกแบบมาระบบน,นี้สร้างระบบมาเพื่อ เปิดโอกาสให้ผู้คนเพราะเรานึกดูสิครับว่ากับเงินทุนมหาศาลที่ผมต้องลงทุนต่อเนื่องนับพันล้านเนี่ยเพื่อการที่จะให้คนเข้ามาได้มีโอกาสจะสร้างอาชีพครับด้วยตัวเองนะครับครับคือนึกง่ายๆว่าทําไมถึงเชื่อว่าเป็นการสร้างโอกาสทางอาชีพอถ้าวันนี้ผมเอาเงินพันล้านไปสร้างห้างครับแล้วผมก็กําไรอยู่คนเดียวอผมก็คงรวยอยู่คนเดียวใช่ครับแต่วันนี้ผมกําลังจะสร้างห้าง แล้วเงินที่ไปลงทุนในเงินผม<า>แต่เวลาผมมีกําไรในส่วนต่างผมเอากําไรมาแบ่งเป็นส่วนๆโดยต้องบอกว่ากําไร4ส่วนเนี่ยผมเอาหนึ่งส่วนอีก3ส่วนส่วนให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมธุรกิจได้มาแบ่งกันในแผารตลาดอยากจะให้ท่านทวดสมชัยนะครับฝากถึงสมาชิกทุก,ท,ก,ท,ก,ท,กท่านหรือรวมไปถึงคนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกที่กาลังรับชมรายการจะเชนเปลี่ยนชีวิตของเราอยู่ครับครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับสำหรับสิ่งที่ผมคิดเนี่ยนะครับตลอดเวลาที่ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยผมค้นพบว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรทุกคนเปลี่ยนแปลงได้ครับในอดีตเวลาที่ผมจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยผมต้องขวนขวายแล้วผมรู้ว่ามันยากแต่ก็ไม่เกินความสามารถที่วันนี้สามารถทําให้ชีวิตเปลี่ยนมาอย่างนี้ได้ก็เพราะความตั้งใจและความสาหาของผม แต่สิ่งที่เป็นประสบการณ์ตรงนั้นผมได้เอาสิ่งที่เป็นบทเรียนตรงนั้นมาใช้ในการพัฒนาระบบบริษัทและเชื่อมั่นเลยครับว่าสิ่งที่ผมกําลังทเนียเป็นความตั้งใจครับที่ผมเชื่อว่าจะสามารถเปลี่ยนผู้คนอีกมากมายลองดูครับว่าวันนี้ท่านมีอะไรที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ลองเลือกดูแต่ถ้ายังคิดไม่ได้ยังไม่มีลองเลือกจอยคอยคทับเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็เชื่อว่านี่แหละครับบริษัทจอยคอร์ทคอร์เปอเรชั่นโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบ จะทาให้คุณผู้ชมนะครับประสบความสําเร็จและมีรายได้ตลอดไปนั่นเองนะครับวันนี้นะครับถึงเวลาสุดท้ายของรายการนะครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านดรสมชายหิริลาหาที่ให้เกียรติกับรายการจัดเชนแล้วก็ให้ข้อคิดนะครับรวมถึงแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนขอบคุณด้วยนะครับวันนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาละครับผู้ชมครับรายการเจัดเชนเปลี่ยนชีวิตในสัปดาห์นี้นะฮะก็หมดเวลาลงแล้วนะครับและสามารถกลับมาติดตามรายการเจัดเชนเปลี่ยนชีวิตได้ทุกๆวันศุกร์นะครับเวลา2งทุ่มครึ่งถึง3าทุ่มทางเจเง126 วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมกปปี้รวมถึงท่านดรสมชายก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ